สวัสดีค่ะไทยคอนเทนเนอร์วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาดูตัวตู้ ยี่สิบ ฟุตนะคะ ตัดจอทำสีเพิ่มกระจกเพิ่ม detail ต่างๆนะคะ เป็นตัวร้านตัดผมค่ะ ตัวตู้นี้นะคะ เป็นตู้ขนาด ยี่สิบ ฟุตค่ะ ทำสีทำทั้งใบนะคะ เข้มๆขรึมๆแบบนี้ ร้านตัดผมชายแน่นอนค่ะ ทางเข้านะคะ อันนี้นะคะเราจะใช้เป็นทางเข้าจากทางด้านข้างนะคะ ส่วนชุดนี้นะคะ เป็นชุดกระจกบานใหญ่ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ ในส่วนของข้างในนะคะ เราก็จะทำแบบรอบๆนิดนึงค่ะ ก็คือตัวพื้นจะเป็นพื้นกระเบื้องยางสีน้ำตาลเข้มนะคะ ตัวผนังค่ะ กูฉนวนกันความร้อนทั้งหมดนะคะ ทุกผนังเลยรวมถึงฝ้าเพดานด้วย ระบบไฟฟ้าแสงสว่างนะคะ ก็คือจัดเต็มตามมาตรฐานเลยค่ะ ตัวหน้าต่างนะคะ ด้านล่างนะคะทำเป็นบานฟิกค่ะ ด้านบนทำเป็นบานเลื่อนสองบานค่ะ ใครสนใจแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ